สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของน้ำนะคะลูก น้ำเป็นทรัพยากรที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืชและสัตว์นะคะ ใช้น้ำในการดำรงชีวิต เราจะพบแหล่งน้ำได้จากสถานที่ต่างๆเลยนะคะ เช่น แม่น้ำ คลอง หนอง บึง ทะเลสาบ ลำธารรวมถึงแหล่งน้ำที่อยู่ในเขื่อนนะคะ คลองชลประทาน แล้วก็ตามบ้านเรือนต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนต่อในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ธรรมชาติรอบตัวกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล สอง ทุกคนนะคะ หลังจากที่เด็กๆทุกคนดูคลิปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กกันนะคะ ให้ทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบแปด ค่ะลูก อ่า เราจะมาสำรวจแหล่งน้ำกันนะคะลูก แหล่งน้ำที่หนึ่งนะคะ เขื่อน Dam แม่น้ำ River ถ้ำ Cave บึงน้ำ Pond อ่าทีนี้เขาบอกให้เด็กๆนะคะ คัดตามรอยประนะคะ ให้ครบทุกตัวนะคะ เสร็จแล้วข้างล่างเห็นไหมคะ ให้เด็กๆวาดภาพแหล่งน้ำที่เด็กๆเคยพบเห็นนะคะลูก ไม่ว่าจะเป็นน้ำคลองเนาะ หนอง บึง หรือว่าน้ำทะเลนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพมานะคะ เสร็จแล้วระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ไปทำกันเลยค่ะค่ะ และกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมพัฒนาภาษาไทยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเปิดหนังสือของเด็กๆไปที่หน้า สามสิบ เลยค่ะ เราจะมาเขียนคำตามรอยประแล้วก็หัดอ่านกันนะคะลูก อ่า ถ้าพร้อมแล้วอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ คิ้ว คิ้ว นิ้ว นิ้ว ยิ้ม ยิ้ม วิ่ง วิ่ง อ่ะ เปิดหน้าต่อไปลูก หน้า สามสิบเอ็ด นะคะ ปิ้ง ปิ้ง ชิ้น ชิ้น จิ้ง จิ้ง ชิง ชิง ลิ้น ลิ้น ให้เด็กๆนะคะ คัดตามรอยประให้ครบทุกตัวนะคะ เสร็จแล้วระบายสีรูปภาพให้สวยงาม ข้างล่างอย่าลืมนะคะ เขียนชื่อของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทุกคนไปพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล สอง และชั้นอนุบาล สาม มาเจอกับครูปอนะคะ ในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยค่ะ อ่า ถ้าเรียนหยิบเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูที่รูปก่อนอ่าในรูปเป็นรูปอะไรคะนักเรียนอ่าเป็นอ่างอ่างล้างมือเนาะอ่างล้างมืออ่าแล้วก็มีน้ำยาอ่าน้ำยาล้างมือน้ำยาทำความสะอาดนะคะก๊อกน้ำเนี่ยกำลังเปิดน้ำอยู่เลยนะคะ ให้นักเรียนระบายสีนะคะ ระบายสีทั้งมือสองข้างนะคะ แล้วก็อ่างล้างมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พอระบายสีเสร็จให้นักเรียนนะคะ ตัดตรงกลางนี้ออก ตัดตรงนี้ก่อนนะคะ อ่าแยกชิ้นส่วนมันออกมา พอแยกชิ้นส่วนออกมาเสร็จให้ลูกตัดมือทั้งสองข้างนะคะอ่าตัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันนะคะว่าทำยังไงเนาะ อ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่าเห็นไหมคะนักเรียน อ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะอ่า พับตรงนี้ก่อนนะคะ ลูกเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ ลูกพับเลยพับนิดนึงมันให้พับนิดเดียวเองอ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้ลูกพับมันก่อนนะคะ อ่าพับเลยทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ อ่า พับนะคะพับนิดเดียวพอพอพับเสร็จให้ลูกนะคะ ทากาวแตะนิดเดียวพอนะคะ แตะตรงนี้ตรงที่ลูกพับเนี่ยนะคะ อ่าแล้วเอาตรงพับเนี่ยแหละนะคะตรงตรงรอยตรงรอยที่ลูกทากาวเนี่ยนะคะเห็นไหมลูกเห็นรอยตรงนี้ไหมตรงสัญลักษณ์ตรงนี้เขาก็จะให้นักเรียนเอากาเอาเอาที่กาทากาวมือที่ทากาวนะคะตรงเนี้ยเอามาติดเลย อ่า อ่ามือมันก็ยังกระดิกได้อยู่เนาะ อ่าอีกข้างหนึ่ง อ่าเห็นไหมพับเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าพับแล้วทากาวค่ะ อ่าทากาวนิดเดียวพอเอามาติดตรงนี้นะตรงรอยมาตรงนี้ อ่าเห็นไหม มือก็ขยับได้อยู่นะคะนักเรียน อ่าเป็นรูปที่ว่าเรากำลังล้างมือให้สะอาดใช่ไหมคะนักเรียนอ่าประโยชน์ของน้ำก็คืออ่าประโยชน์ของมันก็คือช่วยชำระนะคะสิ่งสกปรกนะคะแล้วก็อ่าสามารถอ่าใช้ดื่มกินได้นะคะอ่านักเรียนทำเสร็จแล้วส่งรูปให้ครูปอดูด้วยนะคะเเรามาล้างมือทำความสะอาดนะคะอ่าป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้ด้วยนะคะ วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ